ในที่สุดประเด็นตรวจสอบกรณีบริษัท MR Corporation จำกัดที่จดทะเบียนจัดตั้งใหม่ไม่กี่เดือน ปรากฏชื่อได้รับงานว่าจ้างโครงการจัดประกวดราคาคัดเลือกเอกชน เข้ามารับงานจ้างทำของสำหรับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจำนวน 2 โครงการ รวมวงเงิน 485 ล้านบาท ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำนักข่าวอิศราเปิดประเด็นและติดตามตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอย่างต่อเนื่องในช่วงปี 63 ถึง 64 จนกระทั่งปปช.รับเรื่องเข้ากระบวนการสอบสวน และมีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเวลาต่อมา ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลนายกฤษยพงศ์สิริ อดีตปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และพวกรวมกว่า 20 ราย ข้อกล่าวหาเป็นทางการในคดีนี้ของปปช.คือกรณีเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท MR Corporation จำกัดในการจัดจ้างทำโต๊ะหมู่พร้อมอุปกรณ์สำหรับภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สำนักพระราชวังมอบหมายเพิ่มเติมจำนวน 78 ชุด โดยวิธีการคัดเลือกภายในวงเงิน 6,622,200 บาท และให้เป็นผู้ชนะในการเสนอราคาจัดซื้อจัดจ้างทำเครื่องเกียรติยศประกอบศพในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานประจำปีงบประมาณ 2563 รวมวงเงิน 485 ล้านบาท ปัจจุบันสำนักงานปปช.ยังไม่ได้มีการแถลงข่าวผลมติการชี้มูลความผิดในคดีนี้อย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดสำนักข่าวอิศราได้รับการยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงปปช.ว่าคดีนี้คณะกรรมการปปช.มีมติ 7-2 เสียงในการชี้มูลความผิดนายกฤษยพงศ์สิริและพวกรวมกว่า 20 ราย กรรมการเสียงข้างน้อยคือนายสุชาติ ตระกูลเกษมสุขและนายภัทรศักดิ์วรรณแสงอย่างไรก็ดีมีผู้ถูกกล่าวหาหลายรายที่ถูกชี้มูลความผิดทั้ง2กรณีอาทินายกฤษยพงศ์สิริอดีตปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้ถูกกล่าวหาที่ 1 โดยข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งในชั้นไต่สวนคือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 157 พรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2542 หรือพรบหัวมาตรา 11 12 พรบปปช.ปี 2561 มาตรา 172 และมีมูลความผิดวินัยร้ายแรงแหล่งข่าวรายนี้ยังระบุด้วยว่าเดิมทีคดีนี้มีจำนวนผู้ถูกกล่าวหาในชั้นไต่สวนมากถึง 34 ราย แต่มีผู้ถูกกล่าวหาหลายรายถูกกันตัวไว้เป็นพยาน ขณะที่ผู้ถูกกล่าวหาในส่วนของเอกชนก็ถูกตีตกข้อกล่าวหาไปด้วยอันหนึ่งการชี้มูลความผิดของคณะกรรมการปปช.ยังไม่สิ้นสุดผู้ถูกกล่าวหาทุกรายยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้อีกสำหรับข้อมูลเชิงลึกส่วนอื่นสำนักข่าวอิศราจะติดตามมานำเสนอต่อไป